ฮิตส่งท้ายจะมาเฉลยกันครับว่าห้าสิ่งที่สายแล้วเสีย
ครับผม สี่เออ
คืออะไรบ้างนะครับอ่าน้องไอซ์ลองบอกมาซิแต่ละอย่างครับ
ครับผม เรื่องแรกเรื่องเครียดครับพี่ก๊อฟ
เรื่องเครียดนะครับเครียดเนี่ยถ้าระบายออกไปเป็นโรคหัวใจเก็บไว้เป็นโรคมะเร็งอ้าวจะเอาเลือกอะไรล่ะ
เออ ก็ระบายออกไปสิเนาะพี่เนาะเรื่องที่สอง
เออ ระบายก็เป็นโรคหัวใจเก็บไว้ก็เป็นโรคมะเร็งไม่เครียดดีที่สุด
ไม่เครียดดีกว่าอ่ะ
เออ
เรื่องพ่อแม่ล่ะครับ
เรื่องพ่อแม่นะครับรักท่านรีบทำดีกับท่านนะครับเพราะเวลาท่านเหลือน้อยลงทุกวันแล้วอย่าปล่อยเอาไว้นะครับ
อืมเรื่อง เรื่องกิน
เรื่องกินเหรอครับถ้ากินไม่ดีร่างกายเราก็เสื่อมโทรมลงทุกวันนะครับกว่าจะมาย้อนรักษาได้ก็จะช้าเพราะฉะนั้นจะกินอะไร you are what you eat นะฮะ
What you eat นะครับ เรื่องนอนล่ะครับพี่ก๊อฟ
นอนนี่อดนอนไปแล้วนอนดึกไปแล้วมานอนชดเชยไม่ได้ช่วยให้ร่างกายดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ดูแลตัวเองในแต่ละวันนะครับ
สารวันต้องนอนให้ได้ตรงเวลาเนาะเรื่องสุดท้ายเรื่องโรคครับพี่ก๊อฟ
ใช่ครับ เรื่องโรคครับไม่รักษาให้หายอาจจะตายก่อนครับเพราะฉะนั้นต้องมาดูอันนี้ครับ
นี
รู้ทัน่โรคไม่ป่วย
รู้ทันโรคไม่ป่วยนะครับผม
นี่ตามร้านหนังสือทั่วไปนะครับช่วยได้ให้สุขภาพดีโดยที่ไม่ต้องพึ่งยาไม่ต้องผ่าตัด
ครับ รู้ทันรู้ทันป้องกันยี่สิบสี่โรคครับผม
รู้ทัน นั่นแหละยี่สิบสี่โรคนะครับอ่ะเรามีกิจกรรมดีๆนะครับทิ้งท้ายช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยครับ
ครับผม ครับผม
ลองดูครับอ่าอย่างเช่นช่วงของอ่า สิบสามถึงยี่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นงาน Modern Fair ที่ไบเทคบางนานะครับ
ครับผม สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นงาน Fast Auto Show Thailand ที่ไบเทคเหมือนกัน
ใครที่ชอบรถรถเนาะนะสิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม
ใช่ครับ
เป็นงานหนังสือแล้วครับ Family Book Festival ที่ศูนย์สิริกิติ์ครับ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ก็ Thailand Gift and Premium Fair ที่บางนาไบเทคนะครับและ
ครับผม
ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง สี่ สิงหาคมอันนี้น่าสนใจ Thailand Best Shopping Fair ที่ Impact เมืองทองธานีซึ่งจัดโดยธนาคารออมสินนะครับไข่ไก่ฟองละหนึ่งบาท
โอ้ยถูกมากๆครับ
รีบไปซื้อครับรีบไปเหมาเลยนะครับอ่า
เออ ครับผม
เรื่องราวดีๆวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรา
เต็มอิ่มมากนะครับ
นะครับเริ่มจากเสื้อผ้าเลยเท่ๆนี้จาก
จากแวนสันครับผม
แวนสันครับ
โลตัสนะครับเราใส่ใจคุณ
ครับผม บี เทสตี้สเต็กสุขภาพดีครับ
เฮอร์บิสต้านะครับรสชาติต้นตำรับเครื่องดื่มสมุนไพรไทยครับ
ครับดีสกินนะครับนิสัยแย่แก้ยากหากหน้าแย่ต้องแก้ด้วยดีสกินศูนย์แปดสอง
ครับผม
ศูนย์ศูนย์เจ็ด แปดเก้าเก้าเก้า ครับผม
Minor Corporation นะครับเอื้อเฟื้อ gift voucher จาก Burger King แล้วก็ Pizza Hut ครับผม
ครับแน่นอนครับซาลอนพลัสด้วยครับซาลอนพลัสซาลอนพลัสเนี่ยปวดหลังปวดไหล่ใช้ซาลอนพลัสและโรงพยาบาลพญาไทสามนะครับครบทุกความเชี่ยวชาญย่านฝั่งธนครับน้องไอซ์ครับรายการของเราเนี่ยนะครับสดๆอย่างนี้คุณผู้ชมติดตามชมได้ในเวลา
The Pizza ครับ ซาลอนพาร์ค ครับผม วันอังคารเวลาสี่ทุ่มนะครับผมแล้วก็ rerun สี่เวลานะครับวันพุธหกโมงเช้าวันศุกร์เวลาบ่ายหนึ่งวันเสาร์แปดโมงเช้าแล้วก็วันอาทิตย์บ่ายสองครับผม
ครับอยากให้คุณผู้ชมมีสุขภาพดีนะครับมาชมรายการวาไรตี้สุขภาพดีกับเรานะครับแล้วคุณผู้ชมจะได้ดูแลตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งยาไม่ต้องผ่าตัดสำหรับวันนี้เรื่องราวทั้งหมดของฮิตติดหมอก็ต้องหมดลงแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ